สวัสดีครับ พี่น้องพ้องปายผู้ที่ฟังและก็ชมรายการทางออนซอนทีวีครับ PSI ช่อง 112 ครับผู้ขาบ่าวสถาพรครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาเลาะนะครับ ไปเบิ่งของอยู่ของกินอาหารเมนูเด็ดๆของพี่น้องชาวอีสาน นั่นนะคือ อบหนูนาครับพี่น้องครับ อบหนูนานะครับ เอาหนูบ่จ้า เอาหนูบ่จ้า นะครับพี่น้อง เอา เฮาสิไปเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าหนูอบโอ่งเป็นจังได ไปแวะนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งไปแยงนำกันกับบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้อง เอานะครับพี่น้องครับ บัดนี้บุ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ หนูอบโอ่ง หนูอบโอ่งนะครับ ฟาร์มหนูนาฟ้ารุ่งจำหน่ายหนูพ่อแม่พันธุ์ หนูชำแหละ หนูอบ หนูสดจ้า หนูสดๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ คุณนะครับ ไป มาเบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งกับบ่าวสถาพร เรื่องราวของหนูอบโอ่ง โอ้ นะครับ รถลากก็ได้นะครับพี่น้องครับ มาแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ พี่ หนูอบโอ่งครับพี่น้องครับ คุณนะครับ อบสมุนไพรอย่างดีคุณ ขาซี่เจดีครับพี่น้องครับ ขาซี่เจดี เจดีเจดา นะครับ แม่สวัสดีครับ อันนี้เป็นฟาร์มหนูของเฮา แล้วก็เฮาก็มีเมนูเด็ดๆก็คือหนูอบโอ่ง อบสมุนไพรนะครับ จังซี่เฮาขายตัวจักบาทครับแม่ อันนี้ตัว 120 ตัวนี้นี่ เอา มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ก็สิได้ตัวน้อยนี่แม่ ตัวใหญ่นี่ตัวละ 100 อะไรปะเนี่ย ลูกสิเอามันอุดหนุนได้ อุดหนุนได้มัน เอามา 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 อุดหนุน ออกทีวี ออนซอนทีวีครับ PSI ช่อง 112 อันนี้เฮามองอบนี่แม่นี่ เอ้ย พุ่นครับ พี่น้อง อบโอ่ง อบโอ่ง ส่วนโอ่ง แล้วก็เอาดังไฟได้หั่นครับ ครับ อบโอ่ง เอานี่นะครับพี่น้องครับ อบโอ่งสมุนไพรหอมห่วยๆนะครับ ฮะ ครับ สาขา2ดูหอยโจติแม่ สุดยอดครับพี่น้องครับบรรยากาศ เฮามีฟาร์ม แม่ซับกับใครได้บ่นี่
ใส่เป็นตัว
ให้เป็นตัวเลยดิ อันเอามาบีมันอันยำหางนี่แม่ยำหางนี่ ไม่เอาหางมายำไม่เด้อ <laughs> สุกบ่ล่ะแม่สุกบ่ล่ะ
ซุปค่ะ
พี่น้องครับ หางเป็นยาครับพี่น้องครับหางเป็นยาแม่นบ่ตะกี้เขาเจ้าหาซื้อได้หางหนูเนาะ แล้วก็ ฟาร์มหัวไหนแม่ อยู่ไสฟาร์ม
อยู่ข้างหลังโกดัง
เดี๋ยว พาเนาะเลาะย่างกันเบิ่งเลยแม่เด้อ อันนี้ ซื้อฟาร์มหนูฟ้าลุง มันขึ้น นี่ของหัวโจรเดียว น้องนัว
หนูกระนวลนี่แหละจ้ะ
น้องนัวกันนวลครับ ถนนน้ำพองกันนวล นะครับ พี่น้องก็สามารถมาแวะได้ โอ้อบ ลูกค้ากำลังมาครับพี่น้องครับ กรอบเลย มาครับลูกค้ามาแล้ว
วันที่8นี่ผมอยากได้หนูนานะครับหนูน้อยครับที่8ตอนช่วงประมาณนี้นะครับ
เป็นหนูอบหรือหนูสดคะ
หนูสดๆนะครับ
ยังไม่ได้อบใช่ไหม
หนูไม่ต้องอบครับ
อันนี้ยังมีหนูสดติไหม
จ้ะหนูสด
เดี๋ยวเอา เบิ่งหนูสดๆพี่น้อง แม่โชดนะ เอาหนูไหมจ้าเอาหนูไหมจ้า
ค่ะหนูสดๆ150
หนูสด150นี่
ประมาณ4-5 ตัวมันจะได้ประมาณกี่โลครับ
มันตัวละครึ่งโลค่ะ
ตัวละครึ่งโล
ก็ประมาณนี้แหละ
ตัวละครึ่งโลก็4 ตัวก็อยู่ประมาณ2 โล
2 โล
ประมาณนี้ครับ2 โล ก็
จ้าเบอร์นี้เลยค่ะ
ผมจะได้มาเพราะว่าวันที่8ครับ วันที่8มา ประมาณ4 ตัวเพราะตัวประมาณ2 โลนะครับง่ายๆ
เอาไปครัวไปอ้อมแซ่บๆนะแม่ นี่ละ เฮ้ย ขันหนูงามกะ แต่งงานกับหนูเท่าไหร่แม่
โอเคครับเดี๋ยววันที่8ผมโทรหา
จ้าจ้า
ให้ได้หนูแหละ
นะครับ หนูอบโอ่งครับพี่น้องครับบรรยากาศดีๆครับวันนี้บ่าวตาพ่อนเลาะมา เบิ้งครับพี่น้องครับ คนอบสมุนไพร เอ้ยทำแมนสุดยอดครับพี่น้องนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกว้างไปครับบรรยากาศ หนูอบโอ่งครับ หนูอบสมุนไพร นะครับ นี่เมนูเด็ดๆ ครับโอ้ย แก้มครับมัน เครื่องดื่มน้ำแม่ย่ำแรกเนาะ
จ้ะ
เมียเนาะ ก็จีแซ่บนะครับ เอาครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ ออกทางทีวีของเฮามาเบิ่งหนูครับอีแม่คอยนะครับ
โล150ราคาก็อยู่ประมาณตัวละ150
ตัวละ150 1 โล
จะมีประมาณ5 ขีด 6 ขีด
5 ขีด 6 ขีดเนาะ
จ้ะ
นะครับขายดีไหมแม่ขายดีปะ
ค่ะขายดี
ขายดี ดีเนาะ อยู่ริมทางแล้วก็มีฟาร์มหนูทั้งหลัง
จ้ะ
เฮาเลี้ยงหลายบ่จักตัวฟาร์มเฮา
เรื่องประมาณ100กว่าบ่จ้ะ
100 กว่าบ่ บ่หนึ่งประมาณ30 ตัว
ไม่หมายถึงพ่อพันธุ์แต่ละพ่อพันธุ์เป็นบ่อ
อ๋อเป็นบ่
จ้ะแล้วบัดนี้ก็ออกลูก
ออกลูกก็จีคัดไปเป็น หนูขุนอีกหนูขุน ขุนน้อยๆเลี้ยงหัวอาหาร
เปียก
เลี้ยงข้าวเปลือก
เปียกผสมอาหารข้าวโพดกล้วย จ้ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับหนูซุมนี้บ่เป็นหนูปากแดงถ้าหนูปากแดงนี่เสียเงิน นี่หนูกินได้ครับพี่น้องครับ
จ้า
8 5 ตัว
จ้า
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่150เอา
เดี๋ยวผมโทรหา
จ้าโอเค
แถม
โทรหาแล้วก็ให้ได้รอผมรอ
จ้าของเราให้กินอยู่แล้ว
ครับผมให้เลยครับ
ลกขนเลยวะลกขนแช่เย็นไว้นะ นะครับ
จ้า
นี่แหละครับบรรยากาศ หนู อบโอ่งนะครับ เอ้าลืมบันเงินนี่เมียนะครับ แม่งซื้อของฝากของต้อน นะครับ อันนี้มาไทยออกรายการนะครับของ
ของแก
ออก ทั่วโลกครับเมีย ช่อง112จานดำพี่เอไอนะครับ บ่าวสถาพรคนมักเลาะ
ฝากด้วยนะคะ
เลาะมาเยี่ยมมายามนะครับ เคยผ่านมากอะมาแวะครับพี่น้องครับนะครับ ฟาร์มหนูนาฟ้ารุ่งจำหน่ายหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หนูชำแหละครับพี่น้องครับนะครับหนูอบหนูสด โทรเข้ามาได้085 777 2973เห็นว่าไหม
จ้า
นะครับโอ้ก็เป็นสุดยอดเนาะครับเนาะ ขายดี เฮ็ด ลวกคนเองลวกเอง
เองเมื่อ
เฮ็ดเองหมด
จ้า
สุดยอดสุดยอดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศ หนูไฮหนูนา โชว์อีกจักรอบได้ไหม โชว์อีกหน่อย ชำแหละหนูสดๆตัวละประมาณ150 บาท
150 120จ้ะ
105 120แล้วแต่จำนวนขีด โชว์โชว์โชว์แม่โชว์โชว์โชว์โอ้ย
ค่ะหนูสดๆแดงๆเลยทำวัน
เบิ่งครับ
วันต่อวัน
ครับพี่น้องครับหนูสดๆวันต่อวัน ขาวจูนพูน ไขมันก็บ่เยอะนะครับพี่น้องครับมันเลี้ยงดีมันเลี้ยงดีบางมองนี่กินหัวอาหารนี่ไขมันเยอะเบ้ย เดี๋ยวจะให้ซูมให้เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ เอ้ย ครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด มันธรรมดา มันธรรมดานะครับ เอาไปอ่อม เอาไปผัดเผ็ด เอาไปคั่ว คั่วหนู อ่อมหนู ผัดกะเพราก็แซ่บครับพี่น้องครับ หรือว่าบางคนลาบก็แซ่บเด้อแม่ ย่างดีๆ แล้วก็มาลืบเอาเนี่ยว่าฟักๆ ลาบ เออ นี่แซ่บดี ต้มส้มก็แซ่บ ซุมหนึ่งมันต้มส้มฮิปปี้เด้อ บัดนี้บ่เอาขนออก <laughs> ซุมผู้บ่าวขี้เหล้า <laughs> ครับ ขอบคุณหลายครับแม่ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศแวะริมทาง มาเบิ่งอีแม่ขายหนู หนูนานะครับพี่น้องครับ นะครับ ครับ แวะมาคน โอ้ ตัวนี้ประมาณจักขีดแม่ 6 ขีดติ ขาย 150 กัน โอเค สุดยอดครับ อันนี้
ขายไม่แพง
บ่แพง บ่แพง ขายสบายๆ นะครับ ส่วนมากทหารมากินหลายบ่ ทหาร ทหารมาแวะเรื่อยเนาะ เออ คุณครับพี่น้องครับ คุณครับ กลางปีกคุณ กลางปีก เอ้ย นะครับ หนูนา หนูพุก หนูอบสมุนไพร เออ เอ้ย กะแซ่บอะเนาะ อบสมุนไพรเนาะ สุดยอดอะเนาะ หอมเลย หอมนะครับ สุดยอดครับ เอา มื้อนี้ไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่ชมรายการทางออนซอนทีวีครับ ผู้ข้าบ่าวสถาพรครับ คนสูงขาวโปร่งจมูกโด่งเพอร์เฟกต์ครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำราญ มื้อนี้แวะ ขอให้พี่น้องได้น้ำลายเหนียนะครับ กับบ่าวสถาพรคนมักเลาะครับพี่น้องครับ ไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวี หมายเลข 112 หมอลำดี 24 ชั่วโมง